เสร็จแล้วเราก็สำเร็จนะนี่ค่ะ หน้าตาเขาก็จะเป็นอย่างนี้สะเดาสะเดาสะเดาลวกนะ ดอกสะเดาสวยมากเลย สวยไหมคะ สวยไหมคะ สวยมากๆ ลมตกจะไปไหน น้องเขาก็เดิน ไปค่ะ ไปเก็บค่ะ เก็บอะไรรู้ไหม ไปกันค่ะ ลมตกแล้ว ตั้งแต่เช้า ต่อหน้าต่อตาเลยนะ แทงลูกกระตาเราเลยนะ ยิ่งไม่มีเวลาด้วยมันเนี่ย แดดล่มลมตกแล้วนะคะ มาค่ะ ไปไหน ไม่บอกนะคะ ตอนนี้ไม่บอกนะคะ ไปไหนกัน ไปกันยาวๆค่ะ กลางวันก็ร้อน พอตอนเย็นมาก็เป็นอย่างนี้เลย ตอนนี้ก็ร้อนนะคะ ตามหาน้องๆกันเถอะ จะประมาณนี้นะคะ โอ้ย ทำไมมันแยงตาเราแท้ พอเข้าร่มมาเย็นเจี๊ยบเจี๊ยบเลย เย็นเจี๊ยบเจี๊ยบเลย ปีหน้านู่นนะคะ เกือบสายแล้วตอนนี้บานเทโลแล้วนะคะ เกือบจะไม่ได้กินแล้วนะคะ เกือบจะไม่ได้กิน อ๋อ มีคนมาเอาด้วยนี่ไง นี่ไง มีคนมาเอาแล้วด้วย เราก็เอาไปแค่กินของเรานะ ไม่ได้เอาไปขาย โอ้ มีคนมาเอาไปแล้ว คนที่บอกไม่มีใครมาเอา เอากินเป็นยาแค่นั้นแหละ นิดๆหน่อยๆเนาะ แล้วก็ปีหน้านู่นเด้อพี่น้อง แสดงว่ามีคนมาเอาไปแล้ว นั่นไง มันบานไปมันก็กินไม่ได้ แต่ของป้าเต่า ป้าเต่ากินได้เนาะ ของป้าเต่ามันจะไม่ขมไง แต่ของเรามันขม เห็นไหมคะ เห็นไหม เอาตรงนี้เนาะ โอ้ย ไม่ทำงานอะ ตัวเองไม่ทำงานอะเอาทำงานละ เอาไปสักสองสามยอดพอ ไม่ต้องเยอะ อันนี้มันยังไม่ดอกมันก็มีเป็นรุ่นเป็นรุ่นนะ พอแล้วพี่น้องได้แค่นี้ก็พอแล้วเราไม่ใช่ว่า นักชิมเนาะ แค่เอาไปเป็นยานะ แค่เอาไปเป็นยาเฉยๆ พอแล้วค่ะ นี่นะสุดท้ายท้ายสุดเราก็ได้เนาะนี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เราไม่อยากหอบไปเหมือนวันนั้นอ่ะนะเด็ดซะเลยเนาะ แต่มันบานแล้วทุกท่าน เอาบานแล้วเราก็เก็บเอาเป็นกิ่งๆไปเนาะ เอาใบเขาทิ้งไว้ตรงนี้เนาะ ก็เห็นมีคนมาเอาอยู่นะ ไปเถอะ เก็บไว้ตรงนี้ นี่เห็นไหมก็สวยอยู่นะ สวยนะมันบานแล้วค่ะพี่จง เห็นไหม อ่ะ บานแล้ว เก็บตรงนี้เลย เก็บเอาเฉพาะดอกไปเลยนะ วันนั้นห่อไปทั้งยวงไง ได้ก็ได้นิดเดียวเอง นี่เนี่ยหมด เกลี้ยง ไม่ต้องเอาใบมัน กินไม่เป็น เห็นไหม นี่เด้อไอจะกิน อีกสองสามกิ่งแค่นั้นแหละไม่มี เอาไปย่างไฟ มันเป็นยา แต่ใบเขาไม่เอากันเด้อ ใบเขาไม่กินกันนะคะ ใบโยนทิ้ง กินแต่ดอกมัน กินแต่ดอกเขาไม่ใช่ดอกมัน แล้วก็ได้พอควร พอแล้วทีเดียวเอาบันไดมาวางไม่ต้องบันไดแล้ว น้องเขาเอาไปแล้ว ที่เราจะขึ้นบันไดตรงนี้นะ น้องเขาเอาไปเรียบร้อยแล้ว หมดแล้ว มีไม่กี่ยอดเอง ร่วงตรงนี้อีกหนึ่ง นี่สวยไหมอันนี้สวยนะ วันนี้วันที่ 1นะทุกท่านคะ วันที่ 1นะคะ หวยออกอะไรไม่รู้ ได้แล้ว ได้แล้วนะคะ เดินไปเดินมาสัก 5,000 ใช่ไหม ได้กี่นาทีซะ โอ้ ได้แค่ 7 นาทีเอง มันสูงลิ่วแล้วอะนู่นน่ะมันดอกแล้วอะเห็นไหม ดอกขาวพวนเลยน่ะน่ะน่ะมันดอกแล้ว ดอกแล้วเขาก็ไม่กินแล้วเด้อ อันนั้นน่าจะเป็นหนูแล้วมั้ง พอแล้วได้แค่นี้ก็พอแล้ว มีดมาฟันลงด้วยนู่นน่ะ นี่ไงคาตรงนี้ไง โอ้ กิ่งนี้อีก กิ่งนี้ก็บานแล้วเรียบร้อย เห็นไหม ของป้าเต่าจะเป็นอย่างนี้เลย เอาอีกสักนิดนะ อันนี้มันบานแล้วนะคะ เอาอีกสักนิด นี่ สวยไหม มันบานทะเลอะทะล่าเลยเด้อ มันก็จะร่วงแล้ว โอ้ย สวยงามเหลือเกิน เด็ดเลยเนาะ เด็ดเอาเป็นพุ่มเป็นพวงสวยมากพี่น้อง อ้าวเดี๋ยวเรามาเอาลูกมันเนาะ เดี๋ยวเราเอาลูกมันที่มันหย่อนไปทางนู้นน่ะนะ ลูกส่งให้พี่จงเนาะ จะขุดอันนั้นไปก่อน ขุดต้นมันไปก่อนถ้ามันติดก็โอเคนะ พี่จงเดี๋ยวขุดให้เด้อ ขุดไปปลูกก่อนถ้าไม่เป็นค่อยเอาลูกมันไปอีกรอบนึง สวยอะ ไหม ดอกสะเดา เก็บไว้อยู่ในรูหู ดอกสะเดา สวยมากพี่น้องเก็บก่อน สวยเนาะ สวยจริงๆสวยจริงสวยจัง มันสวยมากแล้วมันกินได้อู้ร่วงโป๊ะๆเลยพี่น้อง ไหนร่วงก็ร่วงไปไหนอยู่ก็อยู่ สวยงามจงเบย ทำไมมันสวยงามเช่นนี้ธรรมชาติ โอ้ยแอดปลูกเองแอดก็ได้มาเก็บโอ้ยเนาะ ไม่น่าเชื่อ ปลูกปีเรานับไปปี 53 54นะ53 54แล้วแหละปลูกอะเนาะที่เดินมาปลูกที่ขุดสระนะ สมัยขุดสระตรงนี้แหละที่ยืนนี่แหละแต่ตรงนี้ขายให้หลานถมแล้วค่ะที่ยืนนี่แหละเป็นสระเลยนะ แล้วสระพอขุดสระแล้วปลาไม่ได้กินหรอกทุกท่านค่ะ มนุษย์ต่างดาวค่ะลงมาค่ะ แล้วเราก็ไม่ได้กินด้วยเด้อ เพราะว่าเราไม่ถ้าเขาเอาตัวเป็นๆให้เราก็ไม่ได้กินนะประมาณนี้ แต่เขาก็รู้ว่าเราไม่นั่นเราจะดุเดือดดุว่าเขาก็ไม่ได้ เขาเอาไปเอาไป จะประมาณนั้น เราก็ไม่บอกด้วยนะแรกๆเขาจะแอบมานะพอเรารู้มา รู้ว่าเขามานั่งนู่นนี่นั่นเราก็พูดอะไรไม่ได้ไง ป๊าดสวยงามอลังการ สวยงาม พระรามเก้าเลยนะ โอเคค่ะไปรอบหนึ่งนะอันนี้รอดขาวๆพูนๆเลยนะเมื่อนกะ นี่ค่ะ โอ้ยนี่เลยสวยไหมคะ เนี่ยที่ป้าเต่านั่งกินวันนั้นนะเห็นยังอะ เห็นไหมคะสวยไหมคะ โอ้ยเสียดายถ้าเราไปลวกแล้วมันจะร่วงหมดอะนะ แต่เราก็เอาที่ว่า มันไม่แก่มานิดเอ้ที่มันไม่บานก็มีอยู่แค่นี้นะ แค่นี้เองมันไม่ทันแล้วค่ะ วันก่อนอะเห็นไม่รู้ว่าใครมาขึ้นนะฟันไปเลย ฟันเอาไปเลยนะ น่าจะไปขายละนู่นต้มน้ำ สุมไฟต้มน้ำละ นู่นสุมไฟไว้ตรงนู้นแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะมัด มัด มัดนะ สะเดาเนาะ สะเดาจะกินเป็นยา จะเอาตากแห้งไว้นะคะ หรือไม่ก็ดองนะ อันเนี้ยมันไม่รู้ว่าจะได้ไหม อันนี้นะเอาตากแดดหรือเปล่า นี่ไม่ต้องลวกก็ได้เนาะ แป๊บแป๊บ ไฟดับค่ะ สุมไฟ ไฟดับค่ะ เอากิ่งไม้ นู่นมุมสวัสดิการจะอยู่ตรงนี้ นี่มุมสวัสดิการนะ รกรุงรังนะ คือมุมสวัสดิการของเรา ไม่เชิงแบบ สามารถทำหลายๆ อย่าง อาจจะพิเศษให้ก็ได้ โอ้ย เออ ง่ายๆ บ้านๆ ดับอีกแล้วอ่ะ สุมไฟไม่เป็น ดังคงดังไม่เป็น คิดอยากจะดังแต่ดังไม่เป็น โอ้ยเนาะ จะรอดไหมไม่รอดเดี๋ยวจะมาดู ภูมิปัญญาชาวบ้าน ทีนึง วิธีมันคล้ายๆ กล่อง จากนี้ค่ะแล้วน้ำไม่ได้ ไม่ได้ ทำไม่เป็นนะ กรุงเทพ มาลุ้นกันว่าจะนางจะติดไหม โอเคไหม น่าจะโอเคแล้วนะ ยืดเลย ยืดเลยค่ะ กลางป่ากลางดงจะได้กินกับเขา กินกันเนาะนั่นถูกแล้วค่ะ เป็นแล้วเด้อเป็นแล้วค่ะ หม้อจะแกงจะลวกแล้ว บอกอย่างนี้บอก ทำเมื่อวานทำยังไง ให้มัน เปรี้ยวอ่ะ มาลุ้นกัน เรามาลุ้นกันเรามาลุ้นกัน เนาะอ่ะกินนี่ก่อน โอ้ย เหงื่อแตกเลยทีนี้7 นาทีเลยอ่ะพี่น้องไป เราก็มัดตรงนี้ มัดตรงนี้ให้มันเข้ากำเนาะ แล้วก็เอาที่มันดอกยัดไปด้วยเนาะเผื่อมันจะได้พยุงกันไว้เนาะ จะประมาณนี้ น้องอาบอก สมัครเล่นค่ะ สะเดาค่ะ ได้สะเดามาแล้ว อ่าฮะ เก่งมาก เก่งมากลูกเอ้ยเก่งมาก เก่งมากเลย ร้อนค่ะพี่น้องเอ้ย เอาสิ แมลงค่ะ ย้ายโต๊ะค่ะ ตกกันเลย เย่ๆแล้วไฟก็ติดเหมือนเดิม ไฟติดแล้วเด้ออ่ะเห็น อุ้ย เขาเรียกอะไรแมงเม่า มะเร็งเม่า มะเร็งเม่า ทำอะไรกันเด็กๆพวกนี้ เสียงดงดังโวกเวกโวยวายกันอยู่ตรงนี้ โอ้ยเนาะไม่มีความสุขเลยพี่น้อง เข้าในเสื้อเราเรียบร้อย ประมาณว่ามุดเข้าไปในเสื้อผ้าเราเรียบร้อย อือฮึ ขนาด สุมไฟควันขนาดนี้ยังมามียุงอีกอะพี่น้องเอ้ย นู่นน่ะนะ โอ้ย ตายแล้ว ยุงกัดทั้งขาทั้งแข้ง ได้กี่กรัมละ ได้ 3 กรัม จะเอา 4 กรัมพอแล้ว กินไม่เป็นก็เลยต้องทดลองเนาะ ไปดูก่อน พี่จงบอกว่าดองก็ได้ ไปดูวิธีดองหรือว่ายังไง เดี๋ยวโปรดติดตามตอนต่อไปเนอะ จะดองหรือว่าจะอะไร ต้องไปหาวิธี เรียบร้อย โอ้ยเนาะพี่น้อง ไปค่ะ ไปดูกันเนี่ย คือว่าเวลานะคะ ดอกขาวพูนเลย ไม่ใช่ว่าหกใส่เจ้าของเด้อ อันนี้ไม่รู้นะ อ้าว ยางรัด ยางรัดดีดออกแล้ว ใช่ ยางรัดดีดออกแล้ว ป๊าดทีโถ ดอกขาวๆ เขาก็ร่วงมั่งไม่ร่วงมั่ง แต่ละวันมันมีแต่ผักหลายชนิดเนาะ เอา ข้าวลวก ข้าวลวกอย่างนี้พอเหรอ เดี๋ยวเราไปใส่เกลือทีหลังเนาะ ไปปรุงรสเอาทีหลังนะทุกคนค่ะ แม่จะทำไม่ค่อยเป็นนะฮะ ก็จะหัดทำนะ กินก็ไม่เป็นนะฮะ ก็จะหัดกินเช่นเคยนะฮะ เราเอาหยวกกล้วยใส่ไหม ลองเอาหยวกกล้วยใส่ไหมทุกท่านคะ ลองเอาหยวกกล้วยใส่เหมือนไอ้ต้มขี้เหล็กไหม เขาบอกให้ลวกนะลวกแค่นี้ก็พอนะ พอเดี๋ยวเราเปลี่ยนน้ำอีก ว้าวหลุดเลย เปลี่ยนน้ำ สองน้ำพอ เดี๋ยวเป็นน้ำเดี๋ยวไปเปลี่ยนอีกรอบนึง ง่ายๆน่าจะตกที่ไกลๆแหละ สังเกตอะไรแมงเม่า แมลงเม่าบินขึ้นกองไฟนะไหนดู ไม่ใช่โม้นั่น ไม่ได้โม้ ไม่ได้โม้เด้อนั่น เห็นไหม โน่น โน่นค่ะ เต็มเลยค่ะ น้ำที่สองแล้วเดี๋ยวรอเตรียมน้ำที่สามพอเลยน้ำที่สามพอก่อนเนาะน้ำที่สองออกค่ะเดี๋ยวน้ำที่สามต่อไป เยอะไหม วันแม่เฮ้ยขโมงโฉงเฉงเลย มันก็ไม่ร่วงนะโจ้มันก็ไม่ร่วงนะหรือว่ามันกำลังดอกไม่รู้เนาะ น้ำที่สามพอละ พอแล้วไม่ต้องปิดฝาเดี๋ยวมันเดือดเกินไป ผิดถูกไม่รู้เก็บค่ะ แม่นมชีวิตเรียบง่ายอะไรไม่ต้องง่ายไม่ต้องพิถีพิถันบอกเลยว่าแม่นมเรียบง่ายจะยากซะเย็นเลย กว่าจะผ่านได้ นะโอเค เสร็จแล้วเราก็สำเร็จนะนี่ค่ะหน้าตาเขาก็จะเป็นอย่างนี้สะเดาสะเดาสะเดาลวกนะ ดอกสะเดาสวยมากเลยสวยไหมคะสวยไหมคะสวยมากๆตามน้ำแล้วนะคะพอแล้วค่ะ เขาก็ไม่ร่วงเท่าไหร่นะพี่โจ้งเนี่ยเห็นไหม น้ำที่สามแล้วออกเลย โอ้น้ำเขาก็แดง ไม่เหมือนขี้เหล็กนะขี้เหล็กจะแดงกว่านี้นะ อ่ะใส่ตรงนี้ค่ะ น้ำเขาไม่ค่อยแดงนะ ร่วงไหมร่วงร่วงไม่ร่วงเยอะ โอเคนะคะ โอเคค่ะไป เอาน้ำราดไว้น้ำเย็นเอานอกน้ำเย็น นอกน้ำเย็นไปเลยค่ะ เอานอกน้ำเย็นเลยค่ะ นี่ได้แล้วก็ท่วมพอดีเลย ก็ท่วมเนื้อของเขาพอดีเลยนะ นอกน้ำเย็นไว้สักพัก ค่ะน็อกน้ำเย็นไปตรงนี้นะคะ เห็นไหมพี่จงสวยไหม สวยเนาะ ไม่น่าเชื่อเนาะว่าเขาจะสวยเนาะ เย้แล้วก็ได้กินไม่รู้จะทำอะไรเดี๋ยวโปรดติดตามตอนต่อไปเด้อจะเอาตากแห้งหรือจะเอาดองเดี๋ยวหาวิธีดองก่อนนะคะ